ทุกคนวันนี้เรามาคาเฟ่จ้ะทุกคนคาเฟ่ริมนาจ้ะทุกคนนี่มันเป็นทุ่งนาตรงนครปฐมนะคะทุกคนนครปฐมสามพรานจ้า ริมนาริมนา โอ้ยยังไม่ถึงทางเข้าอู้ทางเข้าทางโน้น นี่ฝนตกไปปล่อยๆอยู่นะคะทุกคน แต่ให้เดไปยืนให้ <laughs> นี่ไปนั่งแบบให้ <laughs> นี่ชื่อร้านจิ้มจุ่มริมนา
จุ่มเฉยๆ
เออจุ่มริมนาทุกคนนี่เออได้ดูกันถ่ายให้กัน
นี่ค่ะ
นี่
ไปต่อจากทางนู้นทางเข้า
เป็นสะพานทางเข้าไปจ้ะทุกคน ฝนตกไปปล่อยๆนะทุกคนจ้ะ เดินดีๆนะคะทุกคนเดี๋ยวหล่นนะ
บอกตัวเอง
<laughs> เดินเข้าไปเลยข้างๆก็จะเป็นสวนเอ้ยเป็นอันนี้ สระบัวทุกคนเป็นสระบัวข้างๆ จุ่มริมนาจ้ะทุกคน สามพรานนครปฐมข้าวก็จะสวยนะคะทุกคนเป็นริมนาเนี่ย มีข้าวด้วย บางทิพย์เดินไปก่อนแล้วเนี่ยเลตามเลไปจ้ะ บรรยากาศทั่วไปทุกคน ก็มีที่จอดรถเยอะนะ เห็นป่ะที่จอดรถ <laughs> คนก็มากินเยอะนะคะทุกคน เต็มร้านเลย ชื่อร้านเขา ไปค่ะ ไปที่ร้านเลยทุกคนเข้าไปในร้านเลยฝนตกแล้ว มีเพลงด้วยทุกคนนี่ค่ะหญ้าสีสวยมาก
ให้เธอหมดใจ ที่ฉัน ก็อยากจะได้จากเธอทั้งใจ รักกันไป
ยำวุ้นเส้นจ้ะทุกคน ยำวุ้นเส้นทะเลจ้ะ
เอ่ยความในจากใจ
อันนี้หมูทอด
รักเพียงเธอมายาวนานพอจะบอกมัน
อันนี้เป็นจิ้มจุ่มจิ้มจุ่ม ระวังเดิน
แม่ต้องไปพากก่อนเสียงเข้าอยู่ดี
เอาน้ำออกเอาน้ำออกเอาน้ำออกเลยไหม โอ้เอามาใส่นี่ไม่กิน มีผักด้วยเนี่ยผักเยอะมากทุกคน
ไม่อยู่ตรงนี้ค่ะ สามชั้นอะ
หม้อจิ้มจุ่มจ้ะทุกคนหม้อจิ้มจุ่ม มีเสียงเพลงด้วย <laughs> ถ่ายแล้วอันนี้ถ่ายไปแล้ว
ทำไมไม่ถ่าย นี่อันนี้เลย
จะมีสองใจ ไป เธอทำกัน มันคง มีสักวันที่เธอต้องเลือกใคร เธอจะมีหัวใจ
ยังเหลืออยู่
ใส่หมดทีเดียวเลยเหรอ
ทยอยใส่ลงก็ได้
เอาผักมาใส่บ้าง
มาสิ
ไกล
ไม่นาน
มีแค่
เด็ดเลย
ใจ ก็รักใคร
เอาใบก่อน
ไป
สวัสดีจ้าทุกคนมา
ฉัน จะเก็บข้อความในใจให้เป็น
ใส่ก่อนมันแข็งแต่ไม่กดลงไปข้างล่าง
ภายในชีวิต ได้เท่านั้นเพราะกลัวว่าวันหนึ่งเธอหายไปฉันยอมสุดใจในแทนเธอความจริง
กุ้งทะเล
จะไป
เดี๋ยวค่อยใส่
ทำร้ายเธอ ให้เป็นแค่เพื่อนเธอ
เยอะมันเต็ม
ก็สุขใจ ขออวยพรให้เธอนั้นโชคดี และยินดี
แกะกุ้งกินกุ้งนะแต่ทุกคน
ก็ต้องทำความเข้าใจเอา
กุ้งตัวใหญ่
เพราะรักฉันนั้นไม่ใช่รักเราเธอรักเขา ฉันเสียน้ำตาให้เธอมากแค่ไหน ทำได้เพียงแค่เข้าใจความรักฉันลอยไปสุดสายตา โอ้ใจเอ๋ยทำไมหัวใจไม่หลาบจำยังดันจะรักเธออยู่ ทั้งที่รู้ว่าเขาไม่ใช่แต่ยังจะรักเพราะหัวใจไม่เคยทำร้ายยังซ้ำๆเติมอยู่โอ้ใจเอ๋ยทำไมรักใครง่ายได้ใจง่ายเกินไปไหมเธอ
ตักหูขึ้นไป วันนี้หนูไม่กิน
โอ้ใจเอ๋ย โอ้ใจเอ๋ย ทำไม ยังไงก็รักเธอ ฉันยังไงก็รักเธอ ไม่จะพูดยังไงก็รักเธอ ก็
ๆขอที่ตักหน่อยสิ
ขอบคุณครับ ทำชั้นไหม แม่สั่งกัน
ไม่จะช่วยแม่แล้วนะใช่ไหม
แม่เอาเนื้อใส่ไหมครับ
แม่ช่วยแม่เนี่ย
อ๋อ
ก็บอกว่าช่วยแม่อย่างไรก็รู้ว่าที่จะตักให้แม่ตรงนั้น
ไม่เอาไหนเลย
หมดแล้วใช่ไหม
เห็นแม่ใส่จานข้าวแล้วอ่ะหนูก็ไม่รู้ว่าแม่จะใส่ถ้วยอีก
อันนี้ต้องใส่ถ้วยจานนี้
ทำไมหัวใจไม่หลาบจำยังดันจะรักเธออยู่
เอาเห็ดหน่อย
ทั้งที่รู้ว่าเขาไม่ใช่แต่ยังจะรักเขาบนหัวใจไม่เขาทำร้ายยังซ้ำๆเติมอยู่โอ้ใจเอ๋ยทำไมรักใครจะง่ายได้ใจง่ายเกินไปไหมเธอ
เอาลงไปอีกเลยจะได้กิน
โอ้ใจเอ๋
ไม่กินเหรอ
ก็รอตัก ตักเลย มันลงได้สองอันที่ไหนไม่ได้หม้อเล็กขนาดนั้น เอาอะไร
ไม่มีหมูอ่ะ
ก็เมื่อกี้ไงแม่ก็ตักหมูไปแล้วไง
เดี๋ยวนี่หมูเพิ่งลงนะนี่อันนี้ของแม่ไปวันมาจะแม่กินหมูดองหมูสามชั้น
อืม
ไม่ค่อยชอบ
วางข้อมที่จานไอ้นี่มันวางไม่ได้ อืม มือออกมือ
ระวังโดนมือ
แรงว่ะ ไข่ กินแครอทดีกว่า สามชั้นหรือแป๊บเดียวก็ได้นะแม่มีสองชิ้นกินเลย กินข้าวกับอะไรข้าวกับกุ้ง หมดละ
ยำวุ้นเส้นกินได้ปลาหมึกอ่ะตักกินเลย
ไม่อยากกินยำวุ้นเส้น
กินกุ้งจ้ะ กุ้ง คน กุ้ง จิ้มแซ่บๆ
แซ่บๆเพลงดับแล้วเนี่ย เยี่ยมมาก
อร่อยมาก
วันนี้จะมากินหมึกเดี๋ยวนะเดี๋ยวไม่เปื้อน ผ่อนไม่ได้